สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปตรงหน้ากล้องตรงหมวก GoPro นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆมาดูกันนะว่าสังคมใน Delivery การขับส่งอาหารนะครับผมเพราะว่าสังคมเขาเป็นยังไงกันนะครับเชิญเพื่อนๆไปรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เห็นอยู่เมื่อกี้
<laughs> รองานนานยังอะ
ฮะ
รอรองานนานนานยังครับ รองานนานยัง
นะงานเหรอ
รองานนานยัง
อันนี้อันนี้ใช่อันนี้ว่าเนี่ย
ฮะ
ที่
อ๋อ
ที่ที่ที่วิ่งหัวลอยก็
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมถ่ายเฉย
เออคนละคนกับ
เดี๋ยวเรางานกันกัน
รถรถรถก็เหมือนกัน
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแล้วใส่แล้วใส่ไอ้กล่องกล้องก็เหมือนกันด้วยนะ
ใช่เขาใช้ยี่ห้อนี้กันพี่
เคยเคยเห็นป่ะ มีอยู่คนหนึ่งอ่ะรถอย่างนี้เลยแล้ว
อ๋อมันมันมีหลายคนพี่ที่เขาถ่ายถ่ายทำอย่างหนึ่งไงก็ทำ
เออ เออแล้วใส่กล้องเหมือนกันนะนะ
<laughs> กี่ตัวแล้วพี่
น่าจะได้ประมาณสี่ตัว
อืมนี่ผมเพิ่งวิ่งออกมา
กี้ได้ไอ้นี่ ซีสองอะไรนะ เดอะสแควร์ หนึ่งสามสาม
อืม
เอองานออเดอร์มันไม่เข้าในร้าน
ก็เลยยก
ยกเลิกเฉยเลย
ยกอืม
ร้อยสี่สิบห้า
โอ้โหแล้วไปนู่นเลย
ใช่ โทรเข้าไปถามร้านร้านบอกออเดอร์ไม่เข้ามา
อืม
ได้อินเทอร์เน็ต
อ่ะ
ได้อินเทอร์เน็ต
<laughs>
อินเทอร์เน็ตนี่
ได้ละ
รถก็เหมือนจริง
<laughs> แล้วก็มามามาเจอกันพี่
ๆอ่า
เอาเดี๋ยว
แล้วก็มาส่งข้างในเนี่ย
เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ชมคลิปจบไปแล้วนะครับผมก็นั่นแหละครับหลังจากที่ผมออกจากส่งอาหารจากในหมู่บ้านเขาก็เห็นผมตั้งแต่เข้าไปแล้วส่งในหมู่บ้านแล้วเขาก็รอทักอยู่แล้วรอผมมาเพราะว่าเขาคิดว่าผมอ่ะเป็นอีกคนนึงที่แบบว่าเคยทำคลิปอะไรคอนเทนต์อย่างนี้ครับผมแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมกับการรับชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมเป็น ไงเดียวว่าสังคมการส่งอาหารว่าเป็นสังคมที่ดีนะฮะเจอกันก็ทักทายขับผ่านทั้งที่ไม่รู้จักกันนะก็แบบ พยักหน้าอะไรเงี้ยบางคนก็ขับแบบว่ามาทักทายแล้วแบบทั้งที่แบบว่าไม่รู้จักกันเลย มาข้างๆแล้วก็แบบทักทายอะไรเงี้ยครับก็น่าผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมมีอะไรก็ช่วยกันได้ครับเวลาขับผ่านกันหรือว่ามีปัญหากันนะโอเคครับผมมากครับ